กราบสวัสดีคนดูที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปรีวิวปืน AN94 คาร์ดทองนั่นเองนะทุกคนก็รู้สึกว่าเหลืออีกแค่วันเดียวนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายเติมก็ลองไปจัดลองไปเล่นกันได้นะผมสำหรับส่วนตัวพี่แล้วพี่ลองเอาไปเล่นดูแล้วนะผมก็เหมือนเดิมครับผมลูกเกมมันสายฟรีคนดูให้เพื่อนโยนปืนเล่นตอนที่ลงแรงนะทุกคนเดี๋ยวก็จะได้เห็นเนาะก็ขอพูดอะไรก่อนนิดนึงครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดู damage ของเขานะว่า damage ของเขาเท่าไหร่นะครับผมสำหรับปืนตัวนี้ damage ของเขาอยู่ที่ 32ครับผมทุกคนอัตราการยิงอยู่ที่ 64 นะแล้วก็ความแม่นยำอยู่ที่ 65 ความแม่นยำนี่ค่อนข้างที่จะสูงนะทุกคนการควบคุมอยู่ที่ 41 แล้วก็การยิงทะลุนี่ค่อนข้างที่แบบ ก็พอใช้ได้อะครับผม 18 เนาะทุกคนแล้วก็การเคลื่อนไหว 67 การเคลื่อนไหวนี่ค่อนข้างที่จะสูงมากนะคนดู ถ้าเราแบบถ้าให้แนะนำแบบว่าอุ้ยพี่สมควรอัพสายไหนดีครับสำหรับปืนพวก AN อะไรแบบนี้ ถ้าใครเป็นสายปืน AN ทุกน่าจะรู้นะว่าปืน AN นี่เป็นปืนที่แบบวิ่งเร็วเนาะค่อนข้างที่จะเร็วอัตราการเคลื่อนไหวของเขาค่อนข้างที่จะเร็วเนาะแล้วก็ถ้าเราแบบใส่ skill up ไปสายน้ำเงินสายเหลืองอะไรแบบเนี้ยวิ่งเร็วสับปืนเร็วอะไรแบบเนี้ยทุกคนมันก็น่าจะดีนะแต่ถ้าส่วนตัวผมแล้วนี่ผมมันสายแดงไงคนดูนึกออกปะปืนอะไรผมก็อัพสายแดงหมดอะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะผมแล้วก็หลักๆเลยปืนตัวนี้ของเขานี่แบบระยะใกล้นี่ถ้าแบบเห็นศัตรูวิ่งมาหรือว่าแบบไปหลอยดากเขาอะทุกคนเราสามารถ เอามีดฟันเขาได้ด้วยนะเนี่ย เนี่ยปลายกระบอกปืนของเขามีมีดติดด้วยนะเนี่ยมันก็จะแทงประมาณนี้นะ ชิกชิกประมาณนี้คนดู โอเคข้ามไป แล้วก็ถ้าเราแบบสะสมโมดูลอ่ะ เรามีโมดูลอะไรแบบนี้เราก็ไปอัพแล้วก็ไปเพิ่ม skill ปืนอะไรได้นะผมก็มันมีอยู่2ตัวเลือกใช่ปะล่ะทุกคนมันมีการผ่อนชำระแล้วก็การที่แบบเราซื้อสดเลยนะผมการผ่อนชำระ ก็อยู่ที่ 3,700 เพชรนั่นเองนะก็ มันจะได้ปืนมาทดลองใช้เท่าไหร่อ่ะทุกคนสามารถเอามาเล่นได้7วันนะผมแล้วก็ได้แว่นตาถาวรนะมันก็จะมีเป็นด่านไปอันนี้ด่านแรกด่านที่2ก็จะได้ อะไรอ่ะ หัวตัวละครด่านที่3ก็จะได้ชุดตัวละครอุ้ยถาวรเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้าใครเป็นแบบสายเติมอยู่แล้ว 9,800 เพชรครับผมทุกคนก็จะได้ทั้งเซตเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นปืนถาวรนะผมกรอบรูป ก็จะประมาณนี้นะคนดู แต่ถ้าใครที่แบบเป็นสายฟรี ก็อย่างเหมือนผมอ่ะทุกคนแบบอยากลองว่าเอ้ยปืนสายเติมปืนแพงอยากลองจับเล่นจังเลยทุกคนก็ต้องมีเพื่อนดีๆอ่ะ ไปหาเพื่อนสายเติมอะไรแบบเนี้ยให้เขาโยนปืนให้เล่นลองเล่นดูอะไรแบบเนี้ยเผื่อถูกใจเราแบบจะได้จัดมาเล่นบ้างอะไรแบบเนี้ยย้ำนะทุกคนมันเหลือแค่อีกวันเดียวนะเหลือ1วันนะ แบบพ่อผมก็จะได้เอาออกจากเกมไปแล้วอะไรแบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะมาอีกเมื่อไหร่อะไรแบบเนี้ย ถือว่าปืนตัวนี้น่าจะเป็นปืนตัวที่2ที่เป็นคาร์ดทองนะคนดูเพราะว่าปืนตัวแรกมันเป็นปืน AK47 คาร์ดทองใช่ปะล่ะแล้วก็ตัวนี้มันมาเป็น AN94 คาร์ดทองนะครับผมแต่ถ้าให้เปรียบเทียบแล้วปืนตัวนี้มันเหมือนปืนอะไร นี่เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลย คลิปนี้อาจจะแบบยาวนิดนึงนะคนดู นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็น AN94 นะผมแต่ตัวเขาไม่มีมีดนะคนดู หลายคนก็คงจะเล่นนะผมอารมณ์ยิงมันเหมือนกันเลยนะสำหรับผมอะ่ะ แล้วก็ถ้าแบบอยากติดมีดนี่ AK47 ตัวนี้ก็มีมีดอ่ะคนดูนี่ ถ้าใครแบบอยากเล่นอารมณ์แบบติดมีดด้วยอะไรแบบเนี้ย เนี่ยระยะใกล้ก็สามารถแทงได้เหมือนกันนะผมสำหรับ AK ตัวนี้เนาะ AK Part แล้วก็ปืนที่3นี่ตัวนี้ก็ AN ทุกคน คือแบบถ้าเรามีฝีมืออ่ะทุกคนเรายิงคมยิงโหดอยู่แล้วอ่ะปืนอะไรก็แบบเล่นได้หมดอ่ะโดยเฉพาะอย่างลูก GM ลูก GM มันโนหนึ่งคนดูแล้วก็สำหรับใครที่ยังยิงไม่คมนะครับผมพี่แนะนำให้กลับไปกินนมก่อนนะเอ้ยเกินปุยมุ้ย ที่บอกให้กลับไปกินนมไม่ใช่อะไรหรอกกลัวทุกคนไม่มีแรงยิงอะไรแบบนี้ไงเป็นห่วง ทุกคนแล้วช่วงนี้ก็ช่วงเข้าพรรษาใครที่แบบ สายแบบสายเหล้าสายเบียร์อะไรแบบนี้ก็เบาๆหน่อยละกันนะลูกจีบเป็นห่วงไงทุกคนต้องดูคลิปผมอีกนานครับผม เฮ้ยมีสาระเฉยเลย ผมไม่ได้อัปเดตคลิปค่อนข้างที่จะหลายวันใช่ป่ะทุกคนตอนนี้ผมได้ทำคลิปดองไว้อะบอกเลยดองไว้ประมาณสัก 4-5 คลิปแล้วผมทุกคนก็จะได้เห็นเร็วๆนี้เนาะสำหรับคลิปรีวิวปืนหรือว่าเป็นคลิปเล่นอะไรแบบเนี้ย ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะคนดู โอเคครับผมเราไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยทุกคน ว่า damage ของเขาอะไรเท่าไหร่เนาะทุกคนก็ไปดูบอกเลยว่าดีดเข้าหัวโคตรดีคนดูก็ warp ไปดูตอนที่พี่จัดทีมตอนที่พี่ลง rank เลยนะผมว่าดีไม่ดีอะไรยังไงใครที่แบบมันเหลืออีกวันเดียวเนาะใครที่แบบจะซื้อจะเติมหรือว่า นั่นแหละไม่ต้องเติมก็ได้อย่างที่พี่บอกแหละมีปืนดีแต่เล่นไม่เป็นก็แค่นั้นแหละทุกคนคือแบบเราสายฟรีเราก็แบบ สายหลอยอ่ะทุกคนให้เพื่อนโยนปืนนะพูดง่ายๆอ่ะอยากลองเล่นปืนไหนก็ไปหาแบบสายเติมเอาละกันนะทุกคน ก็ let's go
09อ่ะไอทอไอเทพทอนะ
เกินไปหัวนะ
อันนั้นน้ำมันเล่นเหนื่อยเกินไปหัวหน้าเปลี่ยนชื่อเกินไปหัวหน้า
เป็นหัวหน้าว้าเป็นหัวหน้าดูชุดผมดิชุดนอนไม่ได้นอนเห็นปะ แบ๊วแค่ไหนอะ
อีกเยอะเหรอ
เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย ตึงพวกนั่นน่ะ ทินมันน่ะ
Desert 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 Desert
โอ้ระยะไกลโพด
โหเลือก Desert กันหมดเลยอะครับคนดู พี่มาโยนปืนให้ผมนี่พี่บัว โยนปืนให้ผมนี่ ไปไหนแล้ว เกิดยังนะ ฮัลโหล
อยู่ไหนอ่ะ
นี่
เจอเพื่อนด้วยฝั่งนู้นอ่ะ ตัวเอฟอ่ะ
พี่ดูกลางก่อน พี่ดูกลางก่อน ดันเลยดันเลยดันเลยจำนวนคนเราเยอะกว่า
Smoke. Smoking grenade. Flashbang.
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยกระตุก ฐานเรามาเด้อ
Double kill.
โอ้ปาวิ่งมาพอดีเลย
Bomb has been planted.
Triple kill.
เอ้า
ตึงไม่ตึง
ยาวมาไว
ไม่ตึงไม่ตึงบอยเพื่อน
อยู่ไหน
ตึงบอกว่าฝั่ง
เอามัน
Quadra kill.
เป็นไงล่ะ
พูดเร็วนั้นเนี่ย
Destroy the target.
เข้ากลางนะ ไม่จะเข้ากลางนะ
ตายตาย
เมื่อกี้แกนพี่นะมันออกทำไมวะ
Destroy the target.
ก็เธอ
Grenade. Grenade. Fire in the hole. Grenade.
เฮ้ยโหไม่ตายยาวเจ็บมากพี่ เดินเลยเดินเลย
สองตัวนะอยู่อุโมงค์บีสองตัวเลยข้างหน้าบอยซ้ายมือ
อุ้ยเหี้ยกู ยิงไม่ตาย
Here.
Fire in the hole.
เก็บระเบิดไปวางเก็บระเบิดไปวาง
ระเบิดมัน ระเบิดตกระเบิดตกไปรุ่น
ไม่กล้าพี่ เฮ้ยมันอยู่มาแล้ว
อ้อมหลัง
อยู่ในบี ระเบิดเอาไว้ทำไม
เฮ้ยผมยิงไม่โดน
บอย ระเบิดเอาไว้ทำไม
อ้อมมาเลย
ระเบิดไว้ทำไม ไปมันดิ พูดว่า บอยว่ามันบางบ่อยๆไปรอบีเลยมันมาเอไม่ทันแล้วไปรอหน้าบี
Double kill.
Mission success.
เชื่อมขึ้นเชื่อมขึ้น เชื่อมแตก
เพื่อนตายยาวหรือเปล่า
อุ้ยเอเข้าบานเลย
โอ้ย
ตัว
Planted. Planted.
เล่นดีแล้วเธอ
เชื่อมเอกับยาว
Bomb has
โอ้ยจังหวะไม่ได้เหรอพี่
A site.
เอยาวใช่ไหม
ใช่ใช่
เชื่อมเอ
เชื่อมเอตัวยาวตัว
ไม่น่าทันว่ะ ข้างบนข้างบนก็
พัดลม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 ฟุกพัดลมพัดลม
มาหลังดูเอด้วยนะ
Mission failed. Match the targets. Go, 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 go.
เมื่อกี้มันรู้ทัน
โอ้ปิง200เย็ดเค
Grenade! Grenade! Fire in the hole!
หมาเห่าเลยวะ
อุ้ยเอ้า บีรูทโอ้โห
โทษทีพี่โทษทีโทษที
เอาแล้วมันหลุดมันได้ไง เขียวเม็ดเดียวจบเลย อยู่เอหมดเลย อยู่ข้างบนน่ะบนหัว
Bomb has been planted.
มันขึ้นได้เหรอตรงนี้ เอ้าขึ้นได้เหรอ
Double kill. Triple kill.
Bomb has been planted at A site.
ฮู้ได้คลิปแล้วเว้ยกูละสะใจจริง
Mission success.
ๆพี่ชายได้คลิปแล้วว่ะพี่ชายฮัลโหล
แต่ไม่ได้ที่หนึ่งก็ไม่เอา ทองเมื่อกี้จะเอาไงอะคลิปอ่ะ
อะไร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 ก่อน
แล้วสมมติว่าพี่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
โอ้โคตรยาวเลยล่อไปสัก
บอกแล้ว ให้มันรู้ซะบ้าง
16 นาทีกว่า
ไผเป็นไผ
สมมุตินะเนี่ยสมมุตินะครับสมมุติ
อ่ะได้ตัวเดียวเองมั้งเนี่ยหาย
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
นี่ไงพี่ที่พี่บอกว่ามันดีดมันยิงยากนี่ไงผมก็ยิงให้ดูแล้วไงพี่บวย
โอ้
ปืนไหนเอามาจากไหนอ่ะ บอยไปเก็บใครมาเล่นดี
ผมก็ยิงให้ดูแล้วไงพี่บวยนี่ไงที่พี่บอกว่ายิงยากอ่ะ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ
เอ๊ะ